มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ธุรกิจ ภูมิใจนำเสนออินโฟกราฟิก เรื่อง โกปี้โบราณ บ้านโตนปาหนัน หมู่บ้านโตนปาหนันตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล หมู่บ้านโตนปาหนันเป็นหมู่บ้านที่มีธรรมชาติปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน คำว่าโตนหมายถึงน้ำตก คำว่าปาหนันหมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่ง เป็นดอกมีกลิ่นหอม พบมากในบริเวณน้ำตกและในหมู่บ้าน เดิมหมู่บ้านโตนปาหนันมีกลุ่มคนเข้ามาค้าขาย และมีการทำนาทำสวนปลูกกาแฟ หลังจากนั้นเมื่อกลุ่มคนย้ายถิ่นฐานออกจากหมู่บ้าน ก็ได้ทิ้งร่องรอยการทำนาทำสวน ให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านได้สานต่อ ต่อมาชาวบ้านรุ่นก่อนๆ ก็ได้ให้ความสนใจในเรื่องการปลูกกาแฟ และทำการทดลองปลูกกาแฟ กาแฟที่ใช้ปลูกเป็นสายพันธุ์โรบัสต้า คนโบราณในสมัยนั้นนิยมปลูกกัน เพราะมีรสชาติที่อร่อย จนสามารถสืบทอดมายังลูกหลานในปัจจุบัน กาแฟโบราณบ้านโตนปาหนันผลิตจากเมล็ดกาแฟที่ปลูกเองในชุมชน ซึ่งเป็นสายพันธุ์โรบัสต้าที่มีอยู่เดิมในท้องถิ่น โดยคำว่า กาแฟชาวบ้านในหมู่บ้านเรียกโกปี้มาจากภาษาใต้ ซึ่งมีความหมายเดียวกัน เมื่อผลิตได้ดีและถึงฤดูเก็บเกี่ยว ชาวบ้านก็จะช่วยกันเก็บกาแฟ และทำการทดลองผลิตกาแฟ และแปรรูปกาแฟดิบขึ้นมา หลังจากนั้นก็นำไปขาย เพื่อเอาไปขายให้กับพ่อค้าที่เข้ามารับซื้อ มีทั้งเมล็ดสด เมล็ดตากแห้ง กาแฟคั่ว ผงกาแฟ หลังจากที่ชาวบ้านได้ปลูกกาแฟ และทำการแปรรูป จนมีการค้าขายเกิดขึ้นในชุมชน ทำให้ชาวบ้านได้เห็นแล้วว่า การปลูกกาแฟสามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน และสามารถทำให้ชาวบ้านเกิดการรวมกลุ่ม และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ มีความสามัคคีช่วยเหลือกัน ต่อมาประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หมู่บ้านโตนปาหนันได้มีการจัดตั้ง เปิดเป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกปี้ บ้านโตนปาหนัน ปัจจุบัน มีนายชาเรตใจดี เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนโกปี้ บ้านโตนปาหนัน ซึ่งเป็นครอบครัวของชาเรตใจดี เป็นครอบครัวที่มีความรู้ในด้านการทำกาแฟ หรือโกปี้ จากรุ่นสู่รุ่น ลูกสู่หลานในปัจจุบัน กลุ่มวิสาหกิจยังมีร้านค้าเพื่อสามารถขายของฝากให้แก่นักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นกาแฟหรือโกปี้นั่นเอง นักท่องเที่ยวสามารถซื้อไปฝากครอบครัว คนที่รักเพื่อเป็นการสนับสนุนสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนบ้านโตนปาหนัน ต่อมาชุมชนแห่งนี้ได้รับการยกย่องให้เป็น ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี และเป็นชุมชนมุสลิมที่มีทุนชุมชนและทุนทางวัฒนธรรมมากมาย ความสำเร็จในการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนบ้านโตนปาหนัน เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือ ร่วมใจของคนในหมู่บ้าน จนสามารถสร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ และเป็นที่รู้จักของชุมชนอื่น ๆ เมื่อได้ผลผลิตมาแล้วก็นำรวมกันในนามวิสาหกิจชุมชนบ้านโตนปาหนัน เพื่อนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนกาแฟ ที่ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าโกปี ซึ่งมีอุปกรณ์และขั้นตอนการทำดังนี้ กระทะใช้สำหรับเคี่ยวกาแฟ ตะหลิว ใช้สำหรับเคี่ยวกาแฟ ถาด ใช้สำหรับใส่กาแฟเมื่อเคี่ยวเสร็จแล้ว ครกหรือสาก ใช้สำหรับตำกาแฟ กระชอน ใช้สำหรับร่อนกาแฟ หลังจากตำเสร็จแล้ว วิธีทำโกปี ขั้นตอนที่หนึ่งรับซื้อเมล็ดกาแฟจากชาวบ้านที่ตากจนแห้ง และกระเทาะเปลือกออก นำมาคั่วเป็นระดับกาแฟคั่วเข้ม ขั้นตอนที่สองเคี่ยวน้ำตาลทรายแดงให้เหนียวหนืดเหมือนยางมะตอย โดยใช้อัตราส่วนน้ำตาลทรายแดงต่อเมล็ดกาแฟ คือ สี่ กิโลกรัม ต่อน้ำกาแฟ หนึ่ง กิโลกรัม ขั้นตอนที่สาม เมื่อน้ำตาลทรายแดงกำลังถูกเคี่ยวจนข้นเหนียวแล้ว ก็เทเมล็ดกาแฟลงไปในกระทะที่น้ำตาลทรายแดงกำลังถูกเคี่ยว คลุกเคล้าจนกลายเป็นสีดำ ร้อนปุดๆ ใช้ไม้กวนเข้ากันประมาณ ห้า นาที ขั้นตอนที่สี่ เมื่อกวนเข้ากันแล้ว ก็เทใส่ถาด เกลี่ยให้เป็นแผ่นบางๆ วางไว้ให้เย็น จากนั้นตัดเป็นแผ่นเล็กๆ ขั้นตอนที่ห้านำมาตำในครกไม้ให้ละเอียด ขั้นตอนที่หก ร่อนหรือกรอง เอาเฉพาะส่วนที่ละเอียดเท่านั้น ส่วนที่ยังเป็นก้อนเล็กๆ ก็นำไปตำอีกรอบหนึ่ง ขั้นตอนที่เจ็ด เมื่อได้ผงกาแฟละเอียดแล้ว ก็นำมาชงหรือนำมาบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของชุมชนเพื่อจำหน่ายต่อไป วิธีการชงโกปี้นั้นสามารถนำผงกาแฟที่ได้มาผสมน้ำร้อน คนให้ละลาย แล้วนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางที่ใช้สำหรับกรองกาแฟโบราณหรือชา หากใครไม่มีก็ใช้กระดาษกรองก็ทดแทนกันได้เช่นกัน หากชอบหวานก็เติมน้ำตาลลงไปได้ หรืออาจจะใส่นมข้นหวานแล้ว ถ้าต้องการโกปี้เย็นๆ ก็ใส่น้ำแข็ง เพียงเท่านี้ก็ได้เครื่องดื่มโกปี้โบราณอร่อยๆแล้ว หลังจากที่เข้าชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้ว บ้านโตนปาหนันยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ให้นักท่องเที่ยวหรือคนในชุมชนเข้ามาพักผ่อน ได้มาสัมผัสกับธรรมชาติ โดยมีสถานที่ดังนี้ บ่อน้ำร้อนทุ่งนุ้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ในบ้านโตนปาหนัน และเป็นบ่อน้ำแร่บริสุทธิ์จากธรรมชาติ บริเวณบ่อน้ำร้อนตั้งอยู่ริมเชิงเขา ห้อมล้อมด้วยสวนผลไม้และสวนยางพารา มีพื้นที่ประมาณ สิบห้า ไร่ ภายในมีทั้งอาคารสำนักงาน อาคารโรงอาหาร และร้านค้าบริการนักท่องเที่ยว ห้องสุขาและบ่อน้ำแร่ บ่ออาบน้ำแบ่งชายหญิง และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างมาก เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา อัตราค่าบริการผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็ก สามสิบ บาท ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เด็ก หกสิบ บาท น้ำตกโตนปาหนัน เป็นน้ำตกที่มีต้นน้ำมาจากภูเขากระหมิง มีธรรมชาติรอบๆน้ำตกแห่งนี้มีความโดดเด่นคือ การเป็นน้ำตกที่มีน้ำไหลตลอดปี มีสภาพป่ารายรอบบริสุทธิ์งดงาม เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ
หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ประธานวิสาหกิจชุมชน เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า แปด เก้า เก้า สาม หก หรือ เฟซบุ๊ก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโตนปาหนัน